ตั้งแต่ต้นจนถึงเดี๋ยวนี้
ครับ <laughs> ครับผม
อันนี้เดียน happy ค่ะแล้วเขา
ครับชีวิตนี้มีแต่ลูกครับ <laughs> ตอนนี้
ใช่แล้วก็ทางโน้นเขาก็ประกาศกันไปเรียบร้อยแสดงความยินดีกับเขาหรือเปล่า
ใช่ใช่ อ๋อแน่นอนแน่นอนแสดงความยินดีกับเพื่อนอยู่แล้วแล้วก็ครับ
อ๋อเหรอคะ เหรอคะแล้วตัวคุณพิธาล่ะคะมีคนควงใหม่หรือยังคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
จริงเหรอ
จริงครับยัง
เนี่ยไม่อยากเชื่อเลยหนุ่มหรอกคุณชัยธวัฒน์คะเดียนถามหน่อยสิคะเวลาประชุมสภานอกจากลูกสาวแล้วเนี่ยพิธาเคย
อยู่กับลูกเหมือนเดิม อ๋อเนี่ยถามอีก
เนี่ยแหละ
แอบพาใครมาหรือเปล่านะมีไหมนั่งรอในรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ส่วนใหญ่ ถ้าถ้า ส่วนใหญ่กินข้าวกับผมครับ
นี่ จบไหมจบเลย
ฉันว่าสองคนนี้จะต้องช่วยกันปิดบังความลับ
ตอบดีมาก ไม่เพราะว่าถ้าเกิดเขาตอบอีกแบบหนึ่งผมจะตอบให้หนักกว่าคนนี้เขาจะหนักกว่าผม
อุ๊ย แสดงว่าคู่นี้นะคะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ไม่มี
เอ้ยผมเก็บความลับเขาไว้เยอะ
กัน
ไม่มีไม่มี
กว่าผมเขาเก็บความลับผม
อ๋อเหรอคะ ไม่มีใช่ไหมคะเออตกลงเขาไปคนเดียวเขาไม่มีใครไปใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่เอ่อ ถ้ามีเวลาก็ต้องให้ลูกสาวครับ
เหรอคะ